สวัสดีค่ะท่านผอ.กฤษดาแล้วก็ท่านผู้เข้าร่วมประชุมทุกๆท่านนะคะก็แนะนำตัวอีกครั้งนะคะชื่อสุชิราบรรลือสินนะคะจากองค์การอนามัยโลกประจำประเทศไทยนะคะวันนี้ก็ มีความยินดีมากๆนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณทางกองโรคไม่ติดต่อนะคะที่เชิญทางองค์การอนามัยโลกมา ร่วมแลกเปลี่ยนนะคะให้ข้อมูลในเรื่องของข้อเสนอแนะแนวทางการลดการบริโภคเกลือและโซเดียม ของทางที่ทางองค์การอนามัยโลกเนี่ยแนะนำซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนกับอาจจะเป็นไอเดียนะคะเพื่อที่ว่าแต่ละท่านเนี่ยจะได้นำไปปรับใช้ในพื้นที่ต่อไปเพราะว่าวันนี้เนี่ยทราบว่าก็คือจริงๆไม่ได้เริ่มจากศูนย์เนาะแต่ละ บางทีมีบางพื้นที่ที่มีการดำเนินงานที่ดีๆก็จะได้มาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะก็อันนี้เป็นหัวข้อหลักๆที่จะนำเสนอในวันนี้ซึ่งหลายๆส่วนก็จะค่อนข้างซ้ำกับที่ผอ.กฤษดาได้นำเรียนไปก่อนหน้านี้นะคะก็คือจะเริ่มภาพกว้างๆนะคะว่าตอนนี้ในเรื่องของการบริโภคโซเดียมในประเทศไทยและในระดับโลกเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็อะไรเป็นแหล่งของการที่เราบริโภคโซเดียมนะคะแล้วก็อันตรายทางสุขภาพนะคะจากการรับประทานโซเดียมมากเกินความจำเป็นแล้วก็เรามีเป้าหมายร่วมกันอย่างไรตรงนี้แล้วก็อะไรเป็นข้อเสนอแนะที่ทางองค์การอนามัยโลกอยากจะเสนอให้แต่ละประเทศแต่ละพื้นที่นะคะนำไปดำเนินการและปรับใช้แล้วก็ท้ายสุดก็ขอ แชร์ประสบการณ์นะคะจากบางประเทศที่มีการดำเนินงานแล้วก็เห็น ความเปลี่ยนแปลงจริงๆอะไรเงี้ยค่ะในเรื่องนี้ค่ะก็เริ่มด้วยสถานการณ์ในระดับโลกนะคะอย่างที่ผอ.ได้นำเรียนในเบื้องต้นเนี่ยก็คือประเทศไทยเราก็บริโภคโซเดียมเกินความจำเป็นเนาะเกินความระดับที่ WHO แนะนำซึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 มิลลิกรัมโซเดียมต่อวันหรือว่าถ้าเทียบเป็นเกลือนะคะก็เป็นประมาณ 5 กรัมของเกลือต่อวันซึ่งตรงนี้เนี่ย ตัวค่าแนะนำเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เนาะตรงสีฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินด้านนี้ค่ะที่มีลูกศรสีส้มแต่ว่าจะเห็นว่า หลายๆประเทศทั่วโลกนะคะส่วนใหญ่ก็คือจะบริโภคเกินความต้องการหรือเกิน ค่าที่องค์การอนามัยโลกแนะนำดังนั้นประเทศไทยไม่ใช่ประเทศเดียวที่มีปัญหานี้เนาะเพราะฉะนั้นปัญหานี้จัดว่าเป็นปัญหาที่สำคัญระดับประเทศนะคะระดับโลกเลยนะคะก็เรามีเพื่อนค่ะที่ร่วมดำเนินการตรงนี้ไปด้วยกันแล้วก็สำหรับ การสำรวจล่าสุดในประเทศไทยอย่างที่ได้ผอ.ได้นำเรียนไปก่อนหน้านี้เนี่ยค่ะก็คือเลข3636เนาะเกินจาก 2,000 ไปถึง 1.8 เท่านะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ เป็นสิ่งที่เราจะต้องร่วมกันนะคะแล้วก็ ค่าเฉลี่ยตรงนี้ถ้าดูเป็นรายภาคเนี่ยก็จะแตกต่างกัน ซึ่งตรงนี้มันก็จะขึ้นอยู่กับแหล่งการบริโภค ลักษณะอาหาร พฤติกรรมการบริโภค หรือว่าสภาพแวดล้อมในพื้นที่นะคะที่มันจะส่งผลทั้งกับการเข้าถึงอาหารที่มีโซเดียมต่ำหรือว่ามีอาหารที่มีโซเดียมสูงมากน้อยแค่ไหน ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นเหมือนศิลปะของแต่ละพื้นที่และที่อาจจะต้องดูว่าตอนนี้สถานการณ์ในพื้นที่ของเราเป็นอย่างไร แล้วก็จะวางแผนมาตรการในการจัดการอย่างไร เพื่อที่จะลด การบริโภคโซเดียมในประชากรได้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ เกี่ยวเนื่องไปถึงว่า เอ๊ะ เราอาจจะต้องมาดูว่าอะไรเป็นแหล่งบริโภค เป็นแหล่งที่ประชากรในพื้นที่ของเราเนี่ยได้รับจากการบริโภคนะคะ ซึ่งหลักๆเนี่ยการบริโภคแล้วก็การได้รับโซเดียมเนี่ยก็จะแบ่งเป็น 3 แหล่งหลักๆนะคะ ซึ่งก็คืออาหารที่มาจากร้านค้า ร้านอาหาร หรือว่าตามบาทวิถี หรือว่าตาม ตลาดนัด ตามตลาดสดใดๆนะคะ หรือว่าอันที่2แหล่งที่2ก็คืออาหารที่มีการ ปรุงจากบ้านก็คือทำเอง แล้วก็ส่วนที่3ก็คืออาหาร สำเร็จรูป อาหารแปรรูป อาหารปรุงสดที่มีการขายอยู่ทั่วไปนะคะ ซึ่ง ถ้าดูกันเนี่ย อันนี้คืออาหารทั่วๆไปที่เรารับประทานกันในแต่ละวันเนี่ย จะดูตรงตัวเลขที่อยู่ใต้แต่ละจานเนี่ยค่ะ ก็จะเห็นนะคะว่าถ้าสมมุติเราทานทั้งหมดซดน้ำหมด ทานหมดกล่องบะหมี่ตรงนี้ เราก็คือหมดแล้วโควต้าของการได้รับโซเดียมในแต่ละวัน ตรงนี้ค่ะเป็นสิ่งสำคัญที่ผ่านมาคือไม่แน่ใจว่าแต่ละ ประชากรโดยทั่วไปเนี่ยคือเราอาจจะไม่ได้ดูตรงนี้เนาะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วแต่ละวันที่เรารับประทานไปเท่าไหร่เพราะมันก็จะวัดยากเนาะถ้าสมมุติไม่ได้ดูฉลากหรือว่าถ้าสมมุติเวลาเราปรุงเราใส่น้ำปลาไปหนักเกินไปปรุงรสหนักเกินไปมันก็ เสี่ยงมากๆเลยอยู่แล้วที่แต่ละวันเนี่ยเราจะได้รับโซเดียมเกินความจำเป็นในแต่ละวันซึ่งตรงนี้เนี่ยค่ะก็คือเลยอยากจะย้ำตรงนี้ค่ะว่าเราอาจจะต้องดูเนาะว่าอะไรที่เป็นทำไมเหตุผลใดที่ทำให้ประชากรในพื้นที่เราได้รับโซเดียมมากแล้วก็มันมาจากแหล่งไหนซึ่งตรงนี้เนี่ยส่วนหนึ่งที่อยากจะให้เห็นภาพเลยอย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้ที่ผอ.ได้พูดถึงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนาะที่อาจจะมีทั้งนำเข้าแล้วก็ทั้งในประเทศเองก็ตามซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะมีปริมาณโซเดียมสูงอันนี้ขอยกตัวอย่างนะคะอันนี้เป็นกราฟที่ข้อมูลที่ได้มาจากทาง เครือข่ายลดบริโภคโซเดียมของบริโภคเกลือของอาจารย์สุรศักดิ์นะคะซึ่งอันนี้เขาเอาปริมาณโซเดียมของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทั้งหมดที่มีอยู่ในตลาดเอามาพลอตกราฟนะคะดูปริมาณโซเดียมต่อ100มิลลิกรัมของบะหมี่ จะเห็นว่า โดยส่วนใหญ่เนี่ยบะหมี่ต่อ100มิลลิกรัมเนี่ยค่ะก็คือจะมีค่าเฉลี่ยไม่ใช่ค่าเฉลี่ยเนาะเป็นส่วนใหญ่ก็คือมัธยฐานส่วนใหญ่ของปริมาณโซเดียมที่มีอยู่ในบะหมี่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1,935 มิลลิกรัมต่อ100กรัมของบะหมี่100กรัมเนี่ยก็ให้เทียบง่ายๆก็คือบะหมี่บิ๊กแพ็คที่เป็นซองใหญ่นะคะซึ่งโดยปกติเราก็รับประทานเนาะซองใหญ่ก็พอดี1อิ่มก็คือพูดง่ายๆว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่มีขายในท้องตลาดเนี่ยก็จะค่อนข้าง ซองเดียวก็คือหมดโควต้าของโซเดียมในแต่ละวันและที่น่าเป็นห่วงอย่างที่ท่านผอ.ได้นำเรียนเมื่อสักครู่นะคะว่ามีบะหมี่โดยเฉพาะบางทีบะหมี่นำเข้าหรืออะไรเงี้ยค่ะที่ตอนนี้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เรานิยมบริโภคกันเนี่ยก็จะอยู่เนี่ยค่ะทั้งอาจจะอยู่ราวๆเนี่ยเนาะที่คืออาจจะต้องไปดูเนาะเพราะฉะนั้นเวลาก่อนบริโภคเนี่ยอาจจะต้องดูว่าเราบริโภคอะไรอยู่มากน้อยเท่าไหร่อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งส่วนเนาะเพราะว่าอาหารสำเร็จรูปทุกวันนี้ทั้งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือว่าอาหารกล่องอาหารแช่แข็งเองก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งที่เราบริโภคได้ง่ายแล้วก็สะดวกเข้าถึงง่ายราคาไม่แพงนะคะตรงนี้ก็เลยอาจจะชี้ให้เห็นนะคะว่าทำไม ประเทศไทยคนไทยเราถึงได้บริโภควันโดยเฉลี่ยเนี่ยวันละประมาณสูงถึง 3,600 มิลลิกรัมโซเดียมต่อวันนะคะคือเราก็จะได้มาจากหลากหลายแหล่งเนาะอันนี้พูดถึงว่าอันนี้ยังไม่รวมเขาเรียกอะไรวัตถุดิบเนาะที่เรานำมาปรุงอาหารที่วัตถุดิบบางชนิดอาจจะมีโซเดียมในตัวของเขาอยู่แล้วแล้วเวลาปรุงทั้งปรุงที่บ้าน และการปรุงโดยร้านอาหารหรือว่าร้านที่เราไปซื้ออาหารสำเร็จรูปทั่วไปเนี่ยเขาก็จะมีการใส่ ตัวปรุงเครื่องปรุงรสเนาะแล้วก็อันนี้ยังไม่รวมว่าอาจจะมีอาหารในบางพื้นที่ในบางท้องถิ่นที่จะมีเครื่องปรุงรสที่เป็นเครื่องปรุงรสเฉพาะของแต่ละท้องถิ่นอีกซึ่งตรงนี้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งที่เป็นส่วนเพิ่มของโซเดียมที่แต่ละ ที่ประชากรของเราจะได้รับซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญที่อาจจะต้องคำนึงถึงเวลาที่เราวางแผนในการดำเนินงานที่จะลดโซเดียมในพื้นที่นะคะอีกส่วนหนึ่งซึ่งตรงนี้อาจจะหลายๆท่านก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะว่าการได้รับโซเดียมมากเกินความจำเป็นต่อวันมากเกิน 2,000 มิลลิกรัม โซเดียมต่อวันเนี่ยมันจะทำให้เกิดความดันโลหิตสูงเนาะแล้วซึ่งความดันโลหิตสูงเนี่ยก็จะเพิ่มความเสี่ยงของโรคต่างๆเช่นโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดต่างๆ แล้วก็โรคไตนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่น่ากังวล แล้วก็นอกจาก อวัยวะหลัก 3 อวัยวะเนี่ยก็ยังส่งผลกระทบต่ออวัยวะอื่นๆด้วย ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสาเหตุหลักเลยนะคะ ที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ยมี 3 ใน 4 ของคนที่เสียชีวิตจากในประเทศไทยเนี่ยก็คือเสียชีวิตจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ซึ่งมันก็จะได้รับผลกระทบเนี่ยค่ะจากการบริโภคโซเดียมเกินขนาด ซึ่งพอบริโภคโซเดียมสูง ความดันสูง ทีนี้ก็เพิ่มความเสี่ยงกับโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง ต่างๆ โรคไตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็เป็นโรค top 5 ของโรคที่คนไทยเสียชีวิตนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เลยเป็นที่มาค่ะว่าทำไม ทั้งในระดับโลกแล้วก็ในระดับประเทศเนี่ยเราจะต้องมาตั้งเป้านะคะ ซึ่งผอ.ก็ได้กล่าวไปแล้วนะคะว่าเรามีเป้าหมายที่ระดับโลกเนาะที่จะลดการบริโภคโซเดียมในประชากรลง 30% ซึ่งตรงนี้ก็สอดคล้องกับการตั้งเป้ายุทธศาสตร์การลดบริโภคเกลือและโซเดียมในประเทศไทยที่มีเป้าตรงนี้ แล้วก็ยุทธศาสตร์การดำเนินงาน SALT ตามที่ผอ.ได้นำเรียนไว้เบื้องต้นค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นเป้าหมายร่วมกันเนาะเราเหลือเวลาอีกไม่กี่ปีดังนั้น การเพิ่มความครอบคลุมในการดำเนินงานในระดับพื้นที่ในการลดการบริโภคโซเดียมจึงเป็นสิ่งสำคัญมากที่มองว่าน่าจะช่วยส่งผลกระทบในวงกว้างเพื่อการสร้างความตระหนักแล้วก็ขับเคลื่อนในเรื่องของการลดบริโภคโซเดียมได้ค่ะ ซึ่งอีกส่วนหนึ่งที่วันนี้จะมานำเรียนเพื่อแลกเปลี่ยนว่าเผื่อจะเป็นไอเดียว่าแต่ละพื้นที่อาจจะลองไปปรับใช้หรือว่าพิจารณานะคะซึ่งองค์การอนามัยโลกเองเนี่ยก็ได้มีการทำเป็น Technical Package นะคะก็คือเป็นข้อเสนอมาตรการหลักๆที่ควรดำเนินการเพื่อลดการบริโภคโซเดียมในระดับประชากร ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์คล้ายๆกับซอนะคะก็คือมีความคล้ายคลึงกันเลย แต่ว่าเพียงแต่ว่าเราใช้คำแล้วก็เรียงรูปแบบใหม่ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งยุทธศาสตร์ทั้งหมดเนี่ยเราแนะนำว่าควรดำเนินการไปพร้อมๆกันเนาะทั้งระดับนโยบายระดับส่วนกลางที่เป็นการขับเคลื่อนนโยบายในเชิงประชากรและระดับพื้นที่ที่มีการดำเนินงานลงไปยังชุมชนแล้วก็สถานที่ต่างๆตัวแรกนะคะที่เป็นยุทธศาสตร์แรกก็คือ S ที่เป็นเรื่องของ surveillance นะคะซึ่งก็ มาตรการที่เสนอแนะให้ดำเนินงานก็คือเช่นการสำรวจเพื่อติดตามแนวโน้มค่าเฉลี่ยการบริโภคโซเดียมของประชากรที่ผอ.เรียนว่ามีทีมของอาจารย์วิชัยแล้วก็อาจารย์สุรศักดิ์ที่ดำเนินการอยู่แต่ว่านี้เป็นทุกๆ5ปีเนาะมันอาจจะไม่ค่อยทันเวลาในการที่จะเห็นแนวโน้มซึ่งตรงนี้ถ้าระดับพื้นที่สามารถวางแผนในการดำเนินงานเท่าที่พอจะเป็นไปได้หรืออย่างเงี้ยก็อาจจะดีแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการสำรวจและการวัดปริมาณโซเดียมในอาหารซึ่งตรงนี้อาจจะใช้ salt meter ได้นะคะซึ่งมันน่าจะเป็นอีกหนึ่ง วิธีในการที่จะทำให้ผู้บริโภคเอง ผู้ที่ผลิตอาหารคนทำอาหารเองรู้ว่าเราเนี่ยมันมีปริมาณโซเดียมมากค่ะวิธีการชิมเนี่ยความรับรู้ sensitivity ในการรับรสเค็มของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน แต่ว่าถ้ามีตัว salt meter เนี่ยมาวัดปริมาณโซเดียมในอาหารเนี่ยก็น่าจะช่วยเพื่อที่เราจะได้ดูว่า ก่อนที่เราดำเนินมาตรการเนี่ยตอนนี้ปริมาณโซเดียมที่อยู่ในอาหารที่อยู่ในพื้นที่เราเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน ก็เราควรจะมุ่งเน้นไปที่การปรับลดตรงไหนก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งน่าจะช่วยในเป็นข้อมูลในการตัดสินใจวางแผนการดำเนินงานแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการติดตามประเมินผลประสิทธิภาพของมาตรการ ลดบริโภคโซเดียมเมื่อทำกิจกรรมไปแล้วเนาะอาจจะต้องมีการลองดูว่ามันมี ลด การบริโภคหรือว่าปริมาณโซเดียมในอาหารที่ขายอยู่ในพื้นที่มากลดลงเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนและมาตรการนั้นได้ผลหรือไม่อย่างไรเพื่อการปรับปรุงการดำเนินงานต่อไปค่ะ อีกส่วนหนึ่งที่เป็นตัว H นะคะก็คือการ มีความ ร่วมมือแล้วก็อาจจะต้องมีการควบคุมด้วยในบางขณะนะคะอย่างเช่นการมีนโยบายแล้วก็มาตรการที่กระตุ้นให้เกิดการ
เดี๋ยวแล้วไหม
ในอาหารนะคะ เช่นก็คือการร่วมมือกับอาจจะไปช่วยเหลือร่วมมือกับผู้ผลิตอาหารตามร้านอาหารหรือต่างๆนะคะ เพื่อพัฒนาสูตรลดโซเดียมว่าอาจจะมีอาหารบางอย่างที่เขามองว่าค่อยๆปรับลดได้ก็คือทำเป็นสูตรมาตรฐานหรือว่ามีการดูแลเรื่องของในพื้นที่ว่าเอ๊ะร้านไหนมีโซเดียมมากเกินไปลองไปคุยแล้วก็อาจจะลองดูว่าเขาจะค่อยๆปรับลดได้ยังไง ซึ่งวันนี้อาจจะต้องมีความร่วมมือกับหน่วยงานที่เป็นทางวิชาการนะคะให้ความรู้แล้วก็ค่อยๆ หาความร่วมมือให้เขากระตุ้นให้เกิดการปรับลดหรือว่าในระดับส่วนกลางระดับ ที่ส่วนกลางเนี่ยอาจจะมีการพิจารณาเรื่องการเก็บภาษีอาหารโซเดียมสูงนะคะเป็นต้น แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ตอนนี้ที่อยู่ในข้อสรุปจากคณะกรรมการลดบริโภคโซเดียมที่ระดับประเทศก็คือการกำหนดปริมาณโซเดียมในอาหารสำเร็จรูป ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางส่วนกลางเนี่ยอาจจะต้องมีการดำเนินงานต่อไปก็คือ อันนี้ก็คือถ้าพูดง่ายๆอย่างเช่นตัวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เราพูดคุยกันก่อนหน้านี้เนาะว่าบางชนิดเนี่ยมีปริมาณซองนึงเนี่ยมันมีอาจจะมีมากกว่า 2,000 มิลลิกรัมโซเดียมต่อซองเลยด้วยซ้ำซึ่งตรงเนี้ยเราอาจจะต้องมีการพูดคุยแล้วก็กำหนดหาเพดานว่า ปริมาณโซเดียมที่เหมาะสมเนี่ยที่ เพียงพอที่จะดูว่าอาหารเนี่ยจะยังไม่บูดไม่เน่าไม่เสีย แล้วก็จะมีความปลอดภัยในการบริโภค แล้วก็อาจจะต้องปรับลดลงมาไหมให้มีเพดาน ซึ่งเพดานนี้ก็อาจจะค่อยๆลดลงในอนาคตต่อไปเพื่อที่จะเป็นตัวกระตุ้นให้ภาคอุตสาหกรรมปรับลด หรือว่าถ้าสมมุติจะมีการนำเข้าบะหมี่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องมีการใช้เพดานเดียวกันทั้งบะหมี่ในประเทศและนอกประเทศเนาะว่าให้มีความ เขาเรียกอะไรเท่าเทียมแล้วก็ดูว่าไม่ให้เกินหลักมาตรฐานเพดานที่จะทำให้คนรับประทานแล้วไม่ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอันนี้ก็คงต้องเป็นรายละเอียดที่ส่วนกลางจะดำเนินการกันต่อไปนะคะ อีกส่วนหนึ่งที่เป็นยุทธศาสตร์เรื่อง A นะคะก็คือการให้มีมาตรฐานแล้วก็มีฉลากโภชนาการที่เข้าใจได้ง่ายเพื่อช่วยให้ผู้บริโภคเลือกอาหารที่ดีต่อสุขภาพได้ง่ายขึ้นอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะจากบางประเทศที่เขามีการใช้ ฉลากโภชนาการหน้าซองที่มีการใส่สีเขียวเหลืองแดงซึ่งตรงนี้มันก็จะช่วยให้ผู้บริโภคพิจารณาได้ว่าเอ๊ะ อาหารชนิดนี้มีน้ำตาลสูงนะหรือมีโซเดียมสูงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือบางประเทศก็มีการติดป้ายคำเตือนสีแดงนะคะว่ามีโซเดียมสูงมีน้ำตาลสูงแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการมีนโยบายที่ลดผลกระทบจากการทำการตลาดอาหารที่มีโซเดียมสูงอันนี้รวมถึงโซเดียมน้ำตาลไขมันสูงด้วยอย่างเช่นบางประเทศเขาก็ห้ามในการใช้ตัวการ์ตูนเพื่อที่จะโฆษณานะคะในกล่องขายอาหารพวกซีเรียลหรือว่าพวกการห้ามการทำการตลาดพวกอาหารที่มีโซเดียมสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยเฉพาะกับเด็ก ที่มันจะเป็นอันตรายกับเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อันนี้เป็นแนวทางที่อาจจะต้องดำเนินการที่ระดับส่วนกลางหรือว่าจริงๆถ้าในพื้นที่ดูว่าเอ๊ะเราพอจะมีจะจัดการตรงไหนได้ที่จะทำให้คนเลือกบริโภคอาหารที่ดีต่อสุขภาพที่ได้ง่ายขึ้นก็อาจจะลองพิจารณาไปปรับใช้ดูนะคะแล้วก็ ยุทธศาสตร์ต่อมานะคะก็คือ K คือ knowledge ก็คือการสร้างสื่อสารเพื่อการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมรณรงค์ให้ความรู้แก่ประชาชนทุกกลุ่มวัยในวงกว้างนะคะถึงอันตรายแล้วก็วิธีการลดบริโภคโซเดียมว่าเขาจะลดปรับลดการบริโภคโซเดียมได้ยังไงแล้วก็เป็นการสร้างความตระหนักรู้ในกลุ่มผู้บริโภคผู้ขายอาหารเองเพื่อลดการปรุงรสหรือว่าลดการบริโภคโซเดียมลงเพราะว่าอันนี้บางทีบางท่านอาจจะไม่เคยสังเกตเนาะว่าสิ่งที่เราขายอยู่ทุกวันนี้เนี่ยที่เราใส่ไปทุกวันนี้มันมีโซเดียมมากน้อยแค่ไหนก็ผู้บริโภคเองถ้าผู้บริโภคเรียกร้องว่าอยากทานอาหารที่มันมีโซเดียมต่ำกว่านี้ดีต่อสุขภาพมากกว่านี้ผู้ขายอาหารก็จะได้ปรับตัวเนาะว่า ลดการปรุงรสลงหรืออะไรอย่างนี้หรือว่าให้เขาไปปรุงเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ปรุงมาตั้งแต่ในหม้อน้ำซุปเลยเป็นต้นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันแล้วก็เป็นจุดเน้นของการดำเนินงานของแผนลดบริโภคโซเดียมของประเทศไทยที่ผอ.นำเรียนเบื้องต้นการปรับสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเข้าถึงอาหารที่ดีต่อสุขภาพแล้วก็มีปริมาณโซเดียมเหมาะสมให้แก่ประชากรทุกคนซึ่งตรงนี้อาจจะเป็น แนวทางในพื้นที่ที่อาจจะต้องไปคิดเนาะว่าในแง่ของการเข้าถึงเนี่ยที่ง่ายที่เข้าถึงตรงนี้ควรจะต้องมีความทั้งในเรื่องของราคาเนาะแล้วก็ทุกคนไม่ว่าจะยากดีมีจนก็จะสามารถเข้าถึงเข้าหรือซื้อได้ในราคาที่เหมาะสมอะไรเงี้ยค่ะโดยเฉพาะอาหารที่มีดีต่อสุขภาพและมีปริมาณโซเดียมที่เหมาะสมเนาะหรือว่าอาจจะต้องเป็นการดำเนินงานออกมีแนวทางการดำเนินงานลดบริโภคโซเดียมในพื้นที่ setting ต่างๆซึ่งตรงนี้ทางประเทศไทยก็มีการดำเนินงานอยู่แล้วเช่นชุมชนลดเค็มโรงเรียนลดเค็ม โรงพยาบาลเค็มน้อยอร่อย 3D อะไรเช่นแบบนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่อันนี้อาจจะเป็นนโยบายทั้งในส่วนกลางและส่วนพื้นที่ที่อาจจะพิจารณาดำเนินการได้ในแง่มุมที่พอจะทำได้คือเช่นการมีนโยบายจัดซื้อจัดจ้างอาหารที่ดีต่อสุขภาพและมีปริมาณโซเดียมเหมาะสมในหน่วยงานรัฐหรือหน่วยงานเอกชนเช่นที่แบบมีการเลี้ยงอาหารกลางวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เช่นถ้าสมมุติโดยปกติเนี่ยเวลาเราซื้อจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยเราจะดูราคาเป็นหลักเนาะแต่ทีนี้เป็นไปได้ไหมถ้าจะมีการพิจารณาในแง่ของอาหารที่ดีต่อสุขภาพและมีโซเดียมเหมาะสมเข้าไปเพิ่มเติมตรงในแง่นี้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะเป็นต้นหรือว่าโรงอาหารลดเค็มเป็นไปได้ไหมในโรงอาหารอาจจะไม่มีการวางขวดน้ำปลาหรือว่าพื้นที่ที่วางขวดน้ำปลาอาจจะมีคำเตือนว่าควรบริโภคแต่น้อยอะไรยังไงนะคะอันนี้เป็นแนวทางเป็นไอเดียเนาะที่แต่ละพื้นที่อาจจะต้องไปปรับให้เข้ากับบริบท ซึ่งตรงนี้ค่ะส่วนที่สำคัญที่สุดในการปรับหรือว่าเลือกใช้มาตรการที่เหมาะสมเนี่ยก็คือจะต้องดูว่าในพื้นที่เนี่ยแหล่งที่ได้รับโซเดียมของคนในพื้นที่เนี่ยมาจากไหนเพราะฉะนั้นก็จะได้เลือกใช้นะคะปรับใช้มาตรการที่เหมาะสมอย่างเช่นในทางบางพื้นที่ที่อาจจะมีการเขตเมืองที่มีการบริโภคอาหารแปรรูปอาหารสำเร็จรูปจากร้านสะดวกซื้อหรืออะไรเยอะๆตรงนี้อาจจะต้องมีมาตรการที่เรื่องของการทำฉลากที่อ่านได้ง่ายหรือว่าการร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรมหรือว่าผู้ผลิตอาหารให้เขาปรับลดโซเดียมในอาหารของเขาลงหรือว่าการดูว่าจะ จำกัดหรือควบคุมการโฆษณาการทำการตลาดบางผลิตภัณฑ์ได้ไหมหรือว่าใช้ในเรื่องของภาษีหรือว่าอาจจะถ้าไม่ใช่ภาษีก็อาจจะเป็นแรงจูงใจจะมีแรงจูงใจอะไรได้ไหมให้เขาผลิตอาหารที่มันมีโซเดียมต่ำลงอะไรนะคะแล้วเขาจะได้ประโยชน์และผู้บริโภคเองก็จะได้ประโยชน์ไปด้วยหรือว่าสำหรับอาหารที่ขายตามร้านที่ไม่ได้ปรุงเองในบ้านเนี่ยค่ะก็อาจจะต้องดูว่าเป็นแนวทางที่อาจจะต้องทำงานร่วมกันกับร้านอาหารกับผู้ขายอาหารว่าให้เขาลองปรับสูตรมีเมนูลดโซเดียมได้ไหมอะไรเงี้ยหรือว่ามีการให้การรับรองว่าโอเคร้านนี้มีเมนูนี้ที่โซเดียมลดลงแล้วนะอะไรเงี้ยเพื่อที่จะเป็นเป็นตัวกระตุ้นเนาะให้เขาปรับสูตรแล้วก็ ผู้บริโภคเองก็จะได้มีทางเลือกว่าถ้าอยากเลือกบริโภคอาหารที่โซเดียมต่ำหรือว่าเรื่องการพิจารณาเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างนะคะอาหารที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้นแล้วก็สุดท้ายถ้าสมมุติในพื้นที่เราเป็นการ รับโซเดียมจากอาหารที่ปรุงในบ้านเนี่ยก็อาจจะต้องเน้นหนักๆนิดนึงในเรื่องของการสื่อสารเพื่อการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือว่าอาจจะมีการส่งเสริมการใช้ซอเขาเรียกอะไรตัว สมุนไพรหรือว่าการใช้เกลือที่ลดโซเดียมซึ่งวันเดี๋ยว session ต่อๆไปน่าจะมีท่านวิทยากรมาพูดตรงนี้เพิ่มเติมนะคะ ก็ส่วนสุดท้ายที่จะขอนำเสนอแลกเปลี่ยนในวันนี้ก็คือยกตัวอย่างนะคะการดำเนินงานจากต่างประเทศที่ว่าเขามีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องอย่างเช่นในประเทศฟินแลนด์เนี่ยเขามีการดำเนินงานตั้งแต่ปี 1978 ประมาณ 2521 ประมาณนั้นนะคะซึ่งก็เขามีการตั้งเป้าเนาะในการลดการบริโภคโซเดียมว่าแล้วก็มีการรณรงค์แล้วก็มีการร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรมมีการติดคำเตือนว่าสมมติ ผลิตภัณฑ์นี้มีโซเดียมสูงแล้วก็มีความร่วมมือกับทุกๆภาคส่วนที่เกี่ยวข้องก็พบว่าการเขาเรียกอะไรค่าเฉลี่ยการบริโภคโซเดียมของประชากรก็ลดลงลดลงเรื่อยๆแล้วก็ เขาเรียกอะไรตัวอัตราการเสียชีวิตจากสโตรกก็ลดลงแล้วก็ความดันโลหิตก็ลดลงเรื่อยๆเป็นลำดับถัดๆไปก็อย่างเช่นประเทศอังกฤษนะคะก็มีการ set target ก็คือเป็นเป้ากับอุตสาหกรรมว่าขอความร่วมมือว่าเขาให้ค่อยๆลดปริมาณโซเดียมในผลิตภัณฑ์อาหารสำเร็จรูปลงเรื่อยๆซึ่งแรกๆอุตสาหกรรมก็ไม่เข้าใจแล้วก็ไม่ยอมลดแต่ว่าท้ายที่สุดเขาก็มีกระบวนการเขาเรียกอะไรบริษัทไหนลดลงเขาก็มานำเสนอว่าบริษัทนี้ ทำได้ลดปริมาณโซเดียมในผลิตภัณฑ์ได้น่าชื่นชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หลังๆก็จะมีบริษัทอื่นทำตามซึ่งท้ายที่สุดก็ ลดปริมาณการบริโภคโซเดียมในประชากรได้แล้วก็สามารถที่จะลดอัตรา การเสียชีวิตจากโรคหัวใจและหลอดเลือดแล้วก็ความดันโดยเฉลี่ยของประชากรก็ลดลงเนาะซึ่งท้ายที่สุดก็ขอสรุปสั้นๆนิดนึงนะคะว่าการลดการบริโภคโซเดียมเนี่ยเป็นหนึ่งในมาตรการที่มีประสิทธิภาพประสิทธิผลในการลดการเพิ่มคุณภาพชีวิตของประชาชนนะคะจะลดความเสี่ยงลดต่อโรค NCD ต่างๆแล้วก็จะทำให้ประชากรมีอายุยืนยาวขึ้นซึ่งทุกๆยุทธศาสตร์มาตรการต้องทำไปพร้อมๆกันเนาะคือให้ความรู้อย่างเดียวก็ไม่พอเพราะว่าถ้าเขายังอยู่ในสภาพแวดล้อมเดินเข้าไปในร้านค้าร้านสะดวกซื้อมีแต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่มีปริมาณโซเดียมสูงๆเนี่ยเขาก็เลือกไม่ได้เนาะเพราะว่าเอาโซเดียมออกจากห่อบะหมี่มันก็ทำไม่ได้หรือว่าน้ำซุปในร้านก๋วยเตี๋ยวถ้ามันเค็มมากจน มากๆเกินไปเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะเอาความเค็มในน้ำซุปนั้นออกได้ เพราะฉะนั้นทุกๆยุทธศาสตร์และมาตรการต้องทำไปพร้อมๆกัน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือความร่วมมือของทุกๆภาคส่วนทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน แล้วก็หน่วยงานนอกภาคสาธารณสุข แล้วก็สื่อสารมวลชน หน่วยงานด้านการวิจัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีความสำคัญไม่แพ้กันที่จะช่วยกันเพื่อลดการบริโภคโซเดียมในประชากร ให้สำเร็จค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอจบการนำเสนอเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ